เตรียมเปิดตัว vivo T2 วันที่ 23 พฤษภาคมนี้ พร้อมเผยดีไซน์ใหม่พรีเมียมกว่าเดิม คาดใช้ชิป Snapdragon 870 5G พร้อมกล้อง 64 ล้านพิกเซล มีกันสั่น และชาร์จไว 80 วัตต์ ทาง vivo ได้เปิดตัว vivo T1 Series แบบทั่วโลกไปแล้วนะครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีน ก็เตรียมที่จะเปิดตัวรุ่นต่อยอดอย่าง vivo T2 ออกมาเพิ่มเติมในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับ โดยได้มีการปล่อยภาพ render โชว์ดีไซน์ตัวเครื่องของ vivo T2 ออกมาแล้วครับ โดยมีหน้าจอเป็นแบบปกติ มีกล้องหน้าเจาะรูที่ตรงกลาง พร้อมฝาหลังลงโค้งแบบ 3D ผิวสัมผัสแปดด้าน และมีการปรับดีไซน์การจัดเรียงกล้องหลังแบบใหม่ ที่นูนจากตัวเครื่องเล็กน้อย และมีคำว่า OIS แปะอยู่ด้วยครับ ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าจะมีฟีเจอร์นี้ด้วย คาดว่า vivo T2 จะใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 870 5G ให้แรมขนาดสูงสุด 12 กิก พร้อมรอมขนาดสูงสุด 256 กิก มีหน้าจอแบบ 120 Hz AMOLED ขนาด 6.62 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz กล้องหลังตัวหลักความละเอียด64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 80 วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ เอาละครับ สมาร์ทโฟนรุ่น vivo T2 จะมีฟีเจอร์ตรงตามที่เผยมานี้จริงหรือไม่ และจะมีราคาที่เท่าไหร่ เราคงต้องรอดูในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้กันอีกทีนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ